สวัสดีค่ะ ช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พามาชมบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ แต่เขาเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ ทำไมถึงเลี้ยงไว้นอกตู้ มาชมไปด้วยกันเลยค่ะ
เสียหายไหม
ตัวข้างนอกนี่หนูไม่ไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่สนใจละ
เออ
เราจะผ่าอยู่แล้วครับ
เพราะว่าโรผ่าอยู่แล้ว
โอ้หมดเลยใช่ไหมนี่
ค่ะ
โอ้ดูนี่รอผ่าเนี่ยรอขึ้นเขียงนะเนี่ย
โอ้ผ่านี่ก็ไม่
รอขึ้นเขียง
เราผ่าก็ไม่ปาดไม่ไหวหรอกมันเยอะแยะ
นี่ เยอะเนาะ
เพราะว่ารอบรอบที่แล้วหนู
ผ่าไปแถวหนึ่ง
นี่
ผ่าล็อกนี้ไปล็อก
วันนี้
อืม
ที่ที่ยืนตรงเนี้ยหนูผ่าไปหมดแล้ว
อืม ผ่าไปหมดแล้ว
ค่ะ
ผ่าทีละแถวใช่ไหมดู
จับสาย
โอ้โห
จับสายรอ
เนี่ยถ้าใครสนใจนี่
ผ่านะคะ รอผ่าหัว
ที่ที่ตั้งอยู่จะผ่าหมดแล้วเลยนี่ สวยเนาะ
จะทิ้งไว้ให้เขี้ยวออกก่อน
บ่
อ๋อ
อ๋อ
เราจะไม่บำรุงเขาใช่ไหม
ค่ะ ก็จะปล่อยให้เขี้ยวเขาออกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาผ่า
ทิ้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย ก็เหมือนว่าแกล้งแกล้งเนาะ
แล้วถ้าทำวันหนึ่งกี่กี่กระถาง <laughs> น่าจะเหนื่อยน่าดูเหมือนกันเนาะก้มหน้าก้มตามันเหนื่อยนะ
ก้มหน้าก้มตาเหนื่อยตรงที่หาดินนี่แหละค่ะ หาดินหาใบไม้
อืม
ใช้เยอะ
ดาดฟ้าฟื้น ตอนเราไปนนทวันเห็นแต่เห็นแต่เล็กๆนะ
อืม
ต้นแดง
สวยเนาะ โอ้
นี่นี่ละเสน
นี่ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ใครสนใจทศกัณฐ์เด้อ
อันนั้นใช่ไก่ทองไหม
ใช่ ไกรทองประเสริฐเหรอนี่
ใช่
ไป
ทำไมแดงดีแท้
อืม แดงเนาะ
อืม
นี่ต้นเล็กก็ไกรทองไหม
สีหวานหวานเนาะ
น่าจะใช่สีสวย
ต้นต้นเล็กตัวนี้จะเป็น
สี
ในทองเหม็นครับ
โอ
อ๋อ
้ อันนี้เอามาไว้ตั้งแม่ใช่ไหม
คล้ายๆกัน
ผมผ่าไปแล้ว
เอาบ่
ตัวนี้แม่จอมเพิ่งเพิ่งเกิด
ทศกัณฐ์พันสามหน้าสวนนะคะนี่
อ๋อ อืม
ทำไมเราจะ
จะอยากได้ตัวไหน
ไม่ใช่
เป็นเหมือนลายผ้าไหมเนาะ แล้วก็เป็นพื้นสีชมพูชมพู
อืม
เห็นไหมพี่จะออกสพี่ออกชอบออกสไตล์นี้นะ
แดงแดง
เออ
สวยค่ะหนูว่าสวยตัวนี้หนูก็ชอบ
สวย
อันนี้ อันนี้ปล่อยแล้วบ่
ยังค่ะแต่ว่ามีลูกค้าจองไปแล้วต้นหนึ่ง
อืม ลูกค้านี่ก็แอบดีนะ
ค่ะ สวย
เอาเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเลย
เนี่ยค่ะสี
มัน
มันสวยลึกมันแค่บอกแล้วมันสวยลึกต้องดูใกล้ๆอย่างนี้ก็สวย
เออ แล้วแต่ละคนชอบเราเราชอบสวยสวยผาด
อืม อืม
คือเห็นปุ๊บสะดุดตาเลย
ค่ะเจ้าเขียวเขียว
เขาจะไม่มีสีแดงเลยใช่ไหม
เขา ค่ะ
โตขึ้นก็ก็ขนาดนี้
เขา ค่ะเขาจะต่างกันจากสุรเสน
อืม
อืมสุโขทัย
เขาจะเป็นเขียวเขียวแล้วก็ป้ายป้ายชมพู
อืม
อืม ทรงทรงกอทรงพุ่มเขาสูงไหม
ค่ะสูงค่ะ
สูงเหมือนสุรเสนไหม
เหรอ
สูงเหมือนนางเตะ
สูงประมาณเจ็ดถึงแปดสิบเซน
ดาวเพียงดิน อืม
ค่ะ
โอ้ ฟอร์มกอเขาเนาะ อืม เอาไม้เมล็ด
ค่ะ
ผสมเหรอ
ก็
แม่กับแม่เขา
เป็น
แม่เขาพญามนทั้งสองอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาหลุด หลุดหลุดเม็ด
ผสม อืม
เลยมาเป็นแดงทั้งหมด
อ๋อ ก็คือเมล็ดเนาะ
ทำเองใช่ไหมหนูนะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ทำเอง
อืม
อืม
ฟอร์มก็
ต้นเท่าไหร่เนี่ยถ้าขายนี่ลูกไม้นี่
ถ้าฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งพัน
อืมหนึ่ง
ค่ะก็จะมี
อืม
พันเนาะ
จะมีกระถางหน้าสี่ มีแบ่งอยู่ที่สามร้อย
อันนี้กี่นิ้วนี่กระถางนี่
กระถางนี้แปดนิ้วค่ะ
แปดนิ้วเนาะหนึ่งพันเนาะลูกไม้ สีแดงเข้มนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
แดงเข้มหนึ่งพันบาทนะคะ ใครสนใจก็ โทรมาได้เลยเนาะ ไม่นางไหมทำไมแดงทั้งใบอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับบอล
อืม
เอานางไหมอะนางไหม
นั่งไหมแผลงก็เป็น
นี่ใบนางไหมนะ แล้วดูใบนี้ นางไหมแดง <laughs> ดูนางไหมทำไม
อันนี้
เอามาแดงอย่างนี้
นางไหมก็รู้จักแผลงนะ
ทำไม
นางไหมก็แผลงเป็นนะ
โอ้ย นี่ไงพญามนต้นเล็กเยอะเลยน้อยนี่เท่าไหร่เอ่ยนี่
อันนี้อยู่ห้าร้อยครับ
อืม
ห้าร้อย
น้อยนี่
พญามนลูก
อืมสวยเลย
อันนี้อันนี้ไก่ทองเหรอคะ
ตัวนี้เป็นเท้าจันทชน
โอ้ยชื่อ
โอ้ชื่อ
สนใจไหม
โอ้มันเหมือนไกรทองใบใบ
เหมือนไก่ทองนี่นี่ ใบใบทรงทรงเดียวแต่ว่า
ทรงเดียวกันไม่คือ
จุดอะไรก็ไม่ใช่
ไม่ไม่เขียวมากเขียวแบบซีดๆนะ
แต่ไก่ทองเขาจะ แต่แต่แต่ก้านใบเขาสีเขียวนะนี่นะไก่ทองเขาจะมีน้ำตาลเส้น
ไก่ทองก้านดำเหรอ อ๋อ
นี่ไงนี่ไงต้นใหญ่เขานี่ ใช่ไหม
ใช่เดียวกัน
อืม โอ้ขาวเนี่ย
ใช่ครับ
อืม อันนั้นรวยล้นฟ้านี่รวยล้นฟ้า เริ่มจำได้ขึ้นใจละ แล้วต้นนี้อะไรเอ่ยนี่
ตัวไหนครับ
นี่
ตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ
โอ้ลูกไม้ลูกไม้ก็สวยแปลกหลายใบเนาะ ไม้เนาะขาว
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ลูกไม้
ๆใช่ละใช่ไหม
ตัวนี้เป็นนราธิวาสครับ
โอ้คือตาดีเลย
โอ้ใบกลมเนาะ
ครับ
คอยว่าเป็นจอมแท้อะไรดีวะ
ฮะ อุ้ยอันนี้ทำไมหวานแท้นี่ อะไรเอ่ย
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน
แต่มีชื่อเนาะ
น่าจะมีชื่อเลยครับ
โอ้สวย
ผมเป็นบอนเก่าตัวนี้
บอนเก่าดูเขาดูเขาชมพูนะชมพูนวลนวล ชมพูแบบ
มันเหมือนพระลักษณ์พระรามอะไรไหม
สวยอะ่ะ ดูดู
ฮะ
เอา ขอบใบนะขอบใบออกสีเขียว รอบขอบเลย
มีอะไร
สวย
อะไรนะชื่อหนึ่งคล้าย
มีอะไรบ้างอะสวย
ๆคล้ายๆกับพระลักษณ์อะชื่ออะไรนะ
สวยสวยงามจริงเลย อือหือสวยงามมาก
นะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ